สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์
เอาไม่เอาไปนอนเลยไม่เอาไปนอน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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ก็ปั่น <laughs> ปั่นเลาะมานะคะก็มาเจอสวนของ
ไปนอนไม่เอาไม่เอาไม่เอาอ่า
พี่ท้ายหมู่บ้านนะคะ โอ้โหน่ารักจังเลยไหนลูกชื่ออะไร
อ่าขอ ไม่เอาไม่เอา
โอ้ชื่ออะไร
กาแฟกาแฟกาแฟไปไม่เอาขอดมหน่อ้ย
ชื่อ กาแฟเหรอลูกโอ
ขอดมหน่อย
กาแฟอ่ะมาดมมาดม
ขอดมหน่อย ขอดมหน่อย
อุ้ยอ้วนดีจังเลย
เฉยไม่กัดถ้าเกิด
กาแฟ
ไม่กัด
ยกมือไม่ได้ค่ะ
อ่า
เลี้ยงอยู่เหมือนกันแต่ว่าเสียไปแล้วชิสุ
อ่าครับ อ่า เนี่ย
ชิ
อันนี้
โหเลี้ยง
สุโอ้โห
อันนี้
รักมัน
แบบ สิบกว่าปีร้องไห้เป็นปีสองปีเลยเนี่ยยังไม่หายคิดถึงเลย
สงสาร ใช่เนี่ยเนี่ยให้นั่นก็ให้นั่นนะสงสารพูดรู้เรื่อง
อื ม ก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็ปั่นล้อมาเจอ <laughs> สวนนะคะของเพื่อนบ้านในหลังหมู่บ้านนะคะ ก็ ขอเขามาชมนะคะ เป็นอินทผลัมนะคะ เพื่อนๆค่ะนี่นะคะ เขาก็ใช้ถุงนะคะ เหมือนเป็นถุงปุ๋ยนะคะ ก็ปิดคลุมไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ยังไม่เห็นผลผลิตนะคะนี่นะคะ เพราะว่าโอ้แมลงมันจะแบบพวกแมลงพวกอะไรมันเยอะนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ ก็ ทำการเกษตรอะไรก็ต้องดูแลนะคะ ถึงจะได้ผลดีนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นอินทผลัมนะคะเพื่อนๆค่ะนู่นนะคะ ก็หลายต้นอยู่นะคะเพื่อนๆ
มาถ่ายเองก็ได้
<laughs> หลายหลายต้นอยู่นะคะอ๋อพี่เขา นี่นะคะ พี่เขาเปิดให้ดูยังไม่สุกนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะผลยังเขียวอยู่เลยนะคะ
ยังไม่สุก
ตอนที่ดูที่บ้านเพื่อนมันเป็นแบบสีออกน้ำตาลนะมันสุกใช่ไหม
อ่าครับ ใช่สุกมันมีสีแดงกับสีเหลือง
อันนี้
อันนี้สีเหลือง
อันนี้ปลูกไว้ทานเองหรือว่าส่ง
ไม่ได้ส่งแล้วก็นั่นทานแจกอะไรกัน
อ๋อ มัน อ๋อ
<laughs> นี่สองต้นนี้จะสีเหลืองอันนู้นจะสีแดงละทางนู้น
นี่นะคะอ๋อ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะก็ยังไม่สุกนะคะ
ครับ ครับยังไม่สุก
ก็พี่เขา เปิดให้ดูนะคะเพื่อนๆค่ะก็โอเคนะคะ เดี๋ยวไปต่อนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs>
เริ่มออก
อืมตรงนี้ก็มีส้มโอด้วยนะคะในสวนของพี่
เพิ่งเริ่มออก มีต้นนู้นอะดก
ของพี่เมื่อกี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ด้านหน้าบ้านนะคะ เมื่อกี้อยู่ในบ้านนะคะ พี่เขาก็ให้ความกรุณาพาเข้าไปชมนะคะ อินทผลัมนะคะ ตรงนี้ก็เป็นส้มโอนะคะ
ตรงนู้นอะดกค่ะ ทางนี้มีต้น
ก็เป็นสวน หลายๆอย่างนะคะ รวมๆกันนะคะ เพื่อนๆค่ะนี่นะคะ ก็ วันนี้ก็พา <laughs> พามาชมสวนนะคะ ชมสวนของเพื่อนบ้านหลังหมู่บ้านนะคะ
นี่ก็ทับทิมสยาม
ก็มีทั้งฝรั่งมีทั้งส้มโอ อินทผลัมนะคะ นี่ก็ส้มโอนะคะ ก็กำลังออกลูกเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้กระดกนะคะ นี่พวงนี้ พวงนี้สี่ลูกเลยนะคะ
ต้นนู้นก็มี
อืมดกนะคะ ดกดกดก
ต้นนู้นก็ดก
สี่ลูกเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็
นี่ก็มีค่ะ
หลายอย่างนะคะ อันนั้นเป็นมะม่วงเหรอคะเป็นอะไรคะเนี่ยเนี่ยต้นเนี้ย
ต้นไหนคะ ต้นนี้
เนี่ยเนี่ยที่ออกออกช่อเนี่ยค่ะ
อ๋อต้นลำไยค่ะลำไยกะโหลกไอ้กำไรไม่ใช่ลำไยปิงปองแต่ว่า
อ๋อ เหรอ
มันไม่ค่อยจะออกมีแต่ดอก
โอ้ลำไยอืม ก็ส้มโอดกอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> อ๋อ ปลูกไว้ทานไว้แจกเพื่อนบ้านนะคะแกบอกว่าไม่ได้ซื้อได้ขาย อันนี้ร่วงเหรอคะลูกเล็กนั่นน่ะ
ค่ะ
อืม
ลมแรง
โอ้ก็พามาเลาะนะคะ ชมสวนเพื่อนบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ ยามเช้านะคะ ก็ปั่นเลาะมาพอดีเจอพี่เขา ก็ ก็เลยพี่เขาบอกว่าเข้าไปถ่ายได้ในสวนนะคะ ก็เลยปะตามพี่เขาเข้ามานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ บรรยากาศนะคะ สวนชาวบ้านนะคะ เพื่อนๆค่ะ สงสัยเมย์จะลืมเอ่อปลดไอ้ซูมไว้นะคะ ไม่รู้เพื่อนๆจะเวียนหัวหรือเปล่าเมื่อกี้ไปซูมอินทผลัม <laughs> ด้านในนะคะ ก็นี่นะคะ อินทผลัมก็ต้องคลุมไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็น พืชเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ พี่เขาบอกว่าไม่ได้ขายนะคะ ก็มีทั้งน้อยหน่านะคะ ส้มโอ <laughs> อินทผลัมนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็ลำไยด้วยนะคะ ก็หลากหลายพันธุ์หลากหลายอย่างนะคะ ในสวนนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็คงไม่ไปไหนไกลแล้วนะคะ อยู่สวนนี้เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าสายแล้วเดี๋ยวจะต้องกินยานี่ก็ฝรั่งนะคะเพื่อนๆค่ะ พี่เขาก็คุมไว้นะคะ ก็หลากหลายนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปนะคะ ปั่นเลาะมานะคะ ชมสวน <laughs> เพื่อนบ้านยามเช้านะคะ ฝากไว้ ชมเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ เมย์กอบกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ เพื่อนๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ